ถามถามอาจารย์เปาหน่อยสิคะเออเวลาท่านเสด็จประพาสเนี่ยท่านคงไม่ไม่ไม่รู้รู้พระองค์หรอกว่าตอนนี้ช่างภาพกำลังจะถ่ายกำลังจะอะไรแต่ทุกภาพที่ปรากฏออกมาสู่สายตาของคนบนโลกนี้ท่านมีพระอิริยาบถที่แบบ ประทับใจอะแล้วพอดีจังหวะหันมายิ้มหรืออะไรเหมือนท่านรู้มุมกล้องหรือท่านรู้จังหวะตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำไมถึงได้เป็นอย่างนั้นคะ
จริงแล้วเพราะว่าด้วยเอ่อพระราชจริยวัตรที่งดงามเนาะอาจารย์ถ้าพูดง่ายๆเหมือน
ค่ะ
เหมือนท่านเป็นผู้หญิงที่มีจริต
ค่ะ
มีจริตรู้วิธีการพูด รู้วิธีการ ยิ้มจะขยับร่างกายหรือว่าจะ ขยับพระวรากายของท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ค่ะ
ก็อย่าง อันนี้ก็จะมีเรื่องเล่าอีกแล้ว
ค่ะ
ก็จะมีบทสัมภาษณ์ดีไซเนอร์ผู้ก่อตั้งแบรนด์วาเลนติโนอาจารย์เคยให้สัมภาษณ์ว่า เขาไม่เคยเห็นสุภาพสตรีท่านไหน ที่ เอ่อเดินได้สง่างาม หรือว่าขยับร่างกายได้สง่างามหรือแม้กระทั่งทรงฉลองพระองค์ได้สง่างามเหมือนพระองค์ท่าน
ค่ะ
เหมือนเขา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 มองปุ๊บเรารู้เลยว่า พระองค์ท่านทรงเป็นผู้หญิงที่ เข้าใจตัวเองเข้าใจ ในการวางพระองค์มีพระราชจริยวัตรที่ที่งามเป็นเลิศ เป็นเลิศจริงๆอาจารย์
เราถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราคนไทยทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่พระองค์ท่านทรงมีพระจริยวัตรแล้วก็ อิริยาบถท่าทางของท่านดูสง่างามทุกวินาทีที่พวกเราเห็น
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ